ในคลิปนี้เราจะมาสรุปรายละเอียดสำหรับลูกค้ากลุ่ม True ว่าสามารถรับชมบอลโลกอย่างไรได้บ้าง
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง iJUSTreview กันอีกเช่นเคยค่ะ
สำหรับลูกค้า TruemoveH นะคะ เราจะแบ่งเป็น 2 ประเภทด้วยกันก็คือ ลูกค้าปัจจุบันและลูกค้าใหม่ สำหรับลูกค้าปัจจุบันรับสิทธิ์ง่ายๆ เพียงกดดอกจัน 555 ดอกจัน 56 ชาร์ปแล้วกดโทรออกค่ะ ทั้งแบบรายเดือนและเติมเงิน สำหรับลูกค้าใหม่นะคะ เพียงเปิดซิมใหม่ รับสิทธิ์เลย แค่ดาวน์โหลดและลงทะเบียนแอป TrueID ซึ่งใครที่ไม่รู้วิธีการลงทะเบียนในช่องเราเราเคยทำคลิปไว้แล้วค่ะ วิธีสมัครลงทะเบียนแอป TrueID สามารถไปรับชมได้เลยค่ะ สำหรับลูกค้าใหม่แบบรายเดือนนะคะ ที่เปิดซิมใหม่หรือย้ายค่ายมาจาก TruemoveH แบบรายเดือน ต้องสมัครแพ็กเกจรายเดือน 299 บาทขึ้นไปค่ะ สำหรับลูกค้าใหม่แบบเติมเงินนะคะ เปิดซิมใหม่แบบเติมเงินราคา 49 บาทขึ้นไปค่ะ วิธีรับชมสำหรับกลุ่มลูกค้า TruemoveH ค่ะ ก็สามารถดูผ่านแอป TrueID แต่ว่าเราต้องจำเป็นต้องใช้เน็ตมือถือเท่านั้นในการดูนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมล็อกอินเข้าใช้งานแอป TrueID ด้วยนะคะ ถัดมาลูกค้า TrueOnline ในส่วนของลูกค้าปัจจุบันนะคะ ก็สามารถเช็คสิทธิ์การรับชมแพ็กเกจ True Unlock TV ได้ทางแอป TrueID ได้เลยค่ะ สำหรับส่วนลูกค้าใหม่นั้นสามารถสมัครแพ็กเกจ True Gigatech Unlock TV รับชมแพ็กเกจ True Unlock TV ดูบอลโลกฟรีบนจอทีวีผ่านกล่อง TrueID และยังสามารถดูบนมือถือแท็บเล็ตผ่านแอป TrueID ใช้งานผ่าน Wi-Fi ได้ เริ่มต้นเพียง 599 บาทต่อเดือนเท่านั้นค่ะ ถัดมาสำหรับลูกค้า TrueVisions นะคะ ลูกค้าปัจจุบันสามารถรับชมได้ทางช่อง True for You True Sport 2 และ True Sport 5 บนทีวีผ่านกล่องรับสัญญาณ TrueVisions และดูบนมือถือผ่านแอป TrueID เพียงกรอกหมายเลข Smart Card ได้เลยค่ะ สำหรับลูกค้าใหม่นะคะ ต้องสมัครแพ็กเกจ TrueVisions เริ่มต้น Happy Family เพียง 299 บาทต่อเดือนค่ะ สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถสอบถามได้ที่ True Shop ทั่วประเทศหรือโทร 1242 ได้เลยค่ะ ถ้าข้อมูลตกหล่นผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้นะคะสำหรับใครที่มีความคิดเห็นหรือข้อเสนอแนะ สามารถพิมพ์ในคอมเมนต์ได้เลยค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ยังไงอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องต่อไปขอบคุณค่ะ